ค่ะพบกับปลายฟ้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้มีโอกาสได้อยู่บ้านอยู่ช่องบ้างนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นล็อกดาวน์แต่ก็คืออย่างที่เล่าบอกไปก็คืองานแจ๋วก็ยังทำอยู่ แต่ว่างานเสริมคืองานนวดไทยเนี่ยนะคะ ก็ยังอยู่ในช่วงล็อกดาวน์อยู่ เป็นเวลา1 เดือน เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีเวลาว่างมาก ว่างพอที่จะ ลองทำเค้กดูนะคะ ซึ่งเป็นสำเร็จรูปมาเลย <laughs> ไม่ได้ว่าทำเป็นนะ ก็ลองดูว่ามันจะออกมาเป็นไงนะคะ อันนี้เป็น เค้กใบเตยนะคะ โดยที่เขาจะมีในนี้ก็จะมีแป้ง เป็นซองมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วเราก็ต้องหาเพิ่มก็คือว่าไข่7 ฟอง แล้วก็ น้ำ3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็กะทิ อีก 150 มิลลิลิตรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะออกมาเป็นไง แต่ที่รู้ๆปลายฟ้ามีไข่ไม่พอมีไข่แค่5 ฟอง แต่ก็จะลองดูนะเนาะว่ามันจะออกมาเป็นไง เดี๋ยวเราไปลองดูวิธีทำกันเลยค่ะ เราก็ได้ไข่แล้วนะคะ ไข่จริงๆเขาบอกต้องเอา7 ฟองนะคะ แต่เรามีแค่5 ฟองก็ใส่5 ฟองไปนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าให้ ตีไข่นะคะ ใช้เวลา ประมาณ3 นาทีนะคะ ให้ ไข่เขาเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตีไข่ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันจน ฟูไข่เราก็น่าจะ มีความ ฟูโอเคแล้วเราก็จะใส่แป้งเข้าไปนะคะใส่แป้งเข้าไปแล้วนะคะ แป้งเขาผสมออกมาเรียบร้อยเลยท่านผู้ชมในแป้งอ่ะเขามีแบบเขาน่าจะมีน้ำตาลอยู่ในนี้เรียบร้อย ใส่แป้งเนี่ยค่ะซองเขา แล้วก็ใส่น้ำไป3 ช้อนโต๊ะนะคะ30 ซีซีนะคะนี่ตอนนี้เราใส่น้ำเข้าไปแล้ว ใส่แป้งแล้วก็ใส่น้ำเข้าไปนะคะ แล้วก็ตีไปอีกนะคะ ประมาณ8 นาทีนะคะ ตอนนี้เราก็ เนี่ยค่ะ เราก็ตีแป้งจน เข้ากับไข่แล้วนะคะ ผ่านไป8 นาทีแล้วนะคะ เราก็ใส่กะทินะคะ150 มิลลิลิตรเข้าไป นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ นี่ ปกติฝรั่งเขาใช้เนย อันนี้เราใช้กะทินะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ก็จะได้แป้งของเราหน้าตาแบบนี้ จะบอกว่าหอมมากเลย ใส่เนยเข้าไปนะคะ เนยที่สำหรับทำอาหารนะคะ แล้วก็เราใช้กระดาษไอ้นี่เช็ดให้มันรอบนะคะ เพื่อ ที่ว่าแป้งเขาจะได้ไม่เกาะ จริงๆแล้วอันนี้มันก็ไม่เกาะเลยเนาะ แต่ในสูตรเขาบอกให้ใส่ไปเราก็ใส่ไปเนาะ แล้วก็ใช้กระดาษเช็ดให้รอบๆนะคะ นี่เราก็เช็ดให้รอบตัวนะคะ วันนี้เราจะใช้ฟอร์มที่เป็นกระต่ายนะคะ เพราะช่วงนี้ที่เบลเยียมเป็นเทศกาลปาเซนนะคะ เทศกาลวันไข่นะคะ ก็กระต่ายเขาก็เป็นสัญลักษณ์แห่งฤดูใบไม้ผลินะคะ แล้วก็เป็นไข่นะคะ เราก็เลยต้องตามเทรนด์กันหน่อยนะคะ แป้งที่เราผสม ลงไปในฟอร์มเลยนะคะ นี่ เราก็ได้แป้งเค้กใบเตยที่พร้อมจะอบแล้วนะคะ อุณหภูมิไว้ที่ 160 องศานะคะ เราจะใช้เวลาอบประมาณ 60 นาที นี่เราก็ใส่เข้าไปแล้ว โอเค เดี๋ยว 60 นาทีเจอกัน เรามาดูกันนะคะ ตอนนี้เราก็ครบ 60 นาทีแล้ว มันจะเป็นอย่างไร ว้าวด้านนี้พอดีปลายฝากลับด้าน มันเป็นด้านที่ หกไปนิดนึง เดี๋ยวเราเอาออกมาดูนะคะว่าด้านในแป้งเขาจะสุกหรือยัง ไม้ จิ้มฟันนะคะ เดี๋ยวเราจะลองจิ้มดูนะ โอเค ไม่มีอะไรติดมาแสดงว่าสุกแล้ว เราก็จะพัก ตัวนี้ไว้ให้เย็นก่อนนะคะ แล้วเราค่อยพลิกด้านอีกทีนะคะ ตอนนี้เราทิ้งไว้ 10 นาที เดี๋ยวเราจะมา พลิกอีกด้านดูนะคะ เราก็จะทำแบบนี้นะ ก็จะพลิกแบบนี้ เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ไอ้ยะ ไอ้ยะ ว้าว นี่เลย เค้กใบ เตยสำหรับ เทศกาลปาเซน อันนี้โอ้โห ฝีมือนะเนี่ย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้เย็นสักนิดนึงเราจะมาชิมกันนะคะ เค้กใบเตยของเราก็สำเร็จแล้ว ดูสักก่อน ว้าว กรอบนอกนุ่มใน กาแฟ เค้กใบเตยเสิร์ฟพร้อม coffee
ค่ะ มีความกรอบนุ่ม ด้านใน เนื้อแป้งนิ่ม Work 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 สำหรับคนที่ อยากทำเค้กแบบง่ายๆ ก็ลองเอาวิธีปลายฟ้าไปใช้ดูนะคะ คลิปนี้ก็เอาคลิปวิธีทำเค้กสั้นๆมาฝากขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตาม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube Eidsy Easy ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อร่อย